สวัสดีค่ะ อีสานบ้านนาพาเฮ็ดมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> มาค่ะมื้อนี้อีสานบ้านนาพาเฮ็ดยายไม่กระเลิงมาอีกแล้ว มาชวนอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาชวนมื้อนี้มาเฮ็ดแล้วก็สิพาชวนกินคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพา เฮ็ดอาหารเมนูสำหรับลูกหลานหรือว่าผู้ใหญ่เฮากินได้เนาะจ้ะเนาะอาหารเจ vegetarian <laughs> ค่ะพี่น้อง วัตถุดิบเฮา นี่ค่ะ มาเฮ็ดข้าวผัด เฮ็ดข้าวผัดเจ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ข้าวสวย อันนี้รสดีรสดีเจผงซุปเจเนาะจ้ะ อันนี้เต้าหู้ขาว เฮาหั่นเป็นลูกเต๋าไว้แล้วจ้ะ อันนี้เตาใหญ่เด้อจ้ะบ่แม่นเตาธรรมดา <laughs> แล้วก็ผักสามสี ใส่ผักอย่างอื่นได้ตามชอบ อยากใส่ผักอีหยังก็ใส่ได้จ้ะ แล้วก็ อันนี้คือใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นพริกไทยดำเจแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้องไปเฮ็ดข้าวผัดเจกันค่ะ น้ำมันพืชขาดบ่ได้ ไปนะจ้า จ้ะ อันนี้อีสานบ้านนาพาเฮ็ดย้ายไม้กระเลิงเอาน้ำมันพืชใส่ไว้แล้วนะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวรอให้ เอามาใส่ลูกชิ้นจ้ะ เต้าหู้ลงไปพร้อมเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาผัด ลูกชิ้นกับเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเอามาใส่ผักสามสีลงไปจ้ะพี่น้อง ทำให้มีสีสันนะจ๊ะเนาะ เอามาใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะพี่น้องอันนี้กินสองคนกับหลาน ใส่ผง รสดีจ้ะรสดีเจแล้วค่ะพี่น้องซุปผักนะจ๊ะ จะเฝ้าใส่หลายยามันเค็มนะพี่น้องเนาะจากน้อยนึงค่ะเพราะว่าหลานซ้ายมัก เขามักใส่ซีอิ๊วดำ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เอาคลุกเข้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ นี่ สีสันน่ากินไหมจ้ะพี่น้อง สีสันน่ากินนะจ๊ะเนาะ ไปค่ะไปกินกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำยายใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อเฮ็ดข้าวผัดบางนั่นล่ะให้พวกเจ้าเบิ่งล่ะแล้วก็มาสวนกินบัดนี้อันนี้คือ ซีอิ๊วขาวใส่พริกแล้วก็เฮ็ดแทนนั่นพริกน้ำปลา คนกินเจจะกินซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะเนาะบ่กินน้ำปลา นี่จ้ะ บักพริก หั่นใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำบักนาวนิดหน่อย มาค่ะ บ่มีผักจิ้ม <laughs> แต่ว่าผักอันนี้อยู่ในนี่ก็มีแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะมีผักสามสีแล้ว มาค่ะมากิน มาบ่มีมะเขือลูกนึง อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ <laughs> แล้วก็หน่อไม้ มาค่ะพี่น้อง พริกกัน อาหารจานเดียว มื้อนี้กับหลาน คนละจานเลี้ยว มาได้ค่ะแซ่บๆนำกัน มะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยนะพี่น้อง ลองเอามากินเบิ่ง ตาหวาน เขืออ่อนอ่อน กรอบพร้อม แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาหารคนเฮาค่ะ ถ้าเฮาบ่มักโลภเนาะ บ่มักโลภ ละโมบความอยู่ความกินเนาะพี่น้อง ขอโทษเนาะ อันนี้คือใช้วาจา คือพื้นบ้านเฮาใช้กันเนาะจ้ะ แค่นี้เฮาก็อิ่มอยู่ได้ แต่ว่าอีสานบ้านนาพาเฮ็ดจะพยายามค้นหาเมนูที่สามารถเอามาเฮ็ด ดัดแปลงเป็นอาหารเจ อาหารเจได้ ที่เฮาสามารถเอาเก็บไว้กินโดนๆ ได้นะจ๊ะ อีสานบ้านนามีเวลาจะพยายามไปหามาให้พี่น้องเนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เอาตามถนัด ยายไหมก็เลยอยากกินหยังก็เฮ็ดกินจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสเรื่องเมนูเจหรืออิหยังจั่งซี้ บ่ได้ซีเรียสตรงจุดนั้นเนาะจ๊ะ คืออีสานบ้านนาพาเฮ็ดกินแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง คือให้รู้ว่าการกินเจเฮ็ดง่ายๆ คือบ่ต้องการเอาเนื้อสัตว์มาแค่นั้นเอง บ่ได้เอาเนื้อสัตว์มาเฮ็ดกับข้าว ทุกเมนูที่พี่น้องเคยเฮ็ดน่ะจ้ะ เฮ็ดได้เบิด แต่ว่าเฮาบ่เอาเนื้อสัตว์ใส่แค่นั้นเองเนาะจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ ว่าสิบ่เว้าหลาย เดี๋ยวพวกเจ้าสิหนหวย ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังอีกเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า FC ทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้ะเนาะ เห็นนั่นผู้ติดตามเห็นนั่น FC เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ อีสานบ้านนาพาเฮ็ดเนาะจ้ะ ยายไหมก็เรื่องดีใจอย่างขนาดเลยจ้ะพี่น้อง ถึงว่าจะยังบ่ทันได้ถึงเกณฑ์ของ YouTube แต่ว่าก็ดีใจที่เห็นพี่น้องเขาเข้ามาได้มาฟังยายไหมเว้าเนาะจ้ะ มาชวนกินเจ เข้ามาแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ดีใจปลื้มปิตินะพี่น้อง ให้พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้พวกเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือทาน ให้ได้ลูกหลานกตัญญู ให้พวกเจ้าได้รับธรรมะกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ สุดซอยชาวโลกนำกัน เข้ามาสวดมนต์ มาศึกษาอาหารเจนำกันเนาะจ้ะ มากินอาหารคลีนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสุขภาพของเฮาเนาะจ้า อิ่มท้องได้บุญพร้อม พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย